เอาเหรอเอาเหรอเอาเอาเข้ามาดิเอาเข้ามาดิเอาเข้ามาดิเข้ามาดิ เอาดิเอาดิมาดิมาดิ
ตุยเหรอ
หืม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 
หมอชุบเลยคุณหมอชุบเลย
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
เอาเอาเอา
ต่อยน้องผมเหรอต่อยน้องผมเหรอเข้ามาดิ
พี่ผมเองผมเองผมเอง
อืม
ไม่น่าเลยพะยะค่ะเสด็จพี่นัวเนีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดบท
โทษทีโทษที
เฮ้ย
เมาอย่าเมา
เนี่ยคาใจอ่ะพี่คาใจอันนี้คาใจนะพี่นะ คาใจเลยนะ
คาใจเดี๋ยวเฮียฟาดกูดังตุ๊บไอ้เฮีย รถจอดไหนวะฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ลืมลืมลืมที่จอดรถเลยเหรอพี่ เอ้า
กูไม้กอล์ฟมาดีกว่าเอ้าทำไมจ่างอยู่เนี่ยจ่างเป็นอะไรตายอ่ะ
เล่นกันจนมาตีถูกต่างเลยนะ
ใครอ่ะใครตี
น่ะเล่นกันนะ
เฮ้ย ตีแฟนกูทำไม มึงตีแฟนกูเอาแฟนกูขึ้นเลย ฮะเอา
พี่นิด อ่าได้ได้ได้เล่นได้แได้เล่นเลย
อ้าว เหี้ยตีเฮ้ยแต่ว่าพูด เอ้ย เออ
โหดนะเปิดก้อนโหดเหรอเปิดก้อนโหดเหรอเปิดก้อนเหรอ
ตั้งอะไรคือไงนะ
อุ้ยลุง
ครับ
โยกเลยนะนี่โยกโยกอีกแล้วเฮ้ย
โย
ทิ้งน้ำเลย
ลุงโยกอีกแล้วโยกกันอีกแล้ว
ไม่ใช่ที่ปิดเหรอ
แล้วก็เราเราไปนี่ไหมไปจีเหล็กไหมไปไหม
ใช่โอเคไปจีเหล็กมา
โอเคไปหมดเลยนะไปหมดเลยนะ
หมอสุนินโย
เอ้ยนัว
โยหมอสุนินโยโยโยและผมซุปเปอร์ร็อก
ดีดีเหมือน
และผมกอดซุปเปอร์ซุปเปอร์ดัก
โยโย พิมพ์มาดิ อ้าวแล้วพวกเขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
บางนาพี่เขาบอก
แย่แย่โยโย
อาใจนะ
มึงก็ไปเปิดเดี๋ยวดิไม่เชื่อกูอ่ะมึงจอดรถมึงจอดรถ มึงจอดรถแล้วมึงพิมพ์ไปหมอสุรินติ๊กต็อก
โอ้โหลงทุนจัด
เอาไอ้เหี้ยเอางั้นกูไม่ขับจนกว่ามึงหาเจอไอ้ดิลงรถมาเหี้ยให้มึงดู เจอ
ผมเห็นแล้วหมอสุรินแต่เขาพูดอะไรไม่รู้โยโย่แค่นี้เอง
นู่นเนี่ยอะไรนะ นู่นเนี่ยระวังลุงชินนะ
ไม่ทันอ่ะ
ไปดูมาตำรวจลุงชิน หมอสุนินนะสุนินฮะโอเคไม่ใช่สุริน <laughs> โทษครับคุณหมอไอ้เอ้ยคุณหมอคุณหมอโทษครับคุณหมอ คุณหมอโทษครับไอ้เหี้ยเรียกชื่อเขาผิดซะแล้วกูเรียบร้อย <laughs> โทษครับ ขอโทษครับ <laughs> เจอ ไหนพี่ตั๊ดอ่ะ
สวัสดีครับคุณเนี้ย
สวัสดีครับ แล้วมาคำมาโชคมันทำไมวะ ลำ
ไม่ไม่ไปทำเหล็กกับพี่
เออว่ะได้แป๊บนึง
สวัสดีค่ะสลอ
ทำเหล็กกันเหรอ
ปั๊บคิดว่าจะทำอะไร
แต่เดี๋ยวห้าทุ่มก็ต้องประชุมถูกไหม
ใช่ ก็มีเวลาอยู่สามทุ่มสี่ทุ่มได้อยู่
พี่เลขอะไร
หืม
พี่เลขอะไรคะ
สามแปดสี่ค่ะ หนูอะไรพี่
สี่ เจ็ดหนึ่งค่ะ
หนูอะไรพี่คะ
สามแปดหนึ่ง
สามแปดสี่ค่ะโหไม่ดีนะ
มันเป็นสลับกับของกระหลำไง
มันมันผสมกับพี่คาราเมื่อกี้ อะไรอะไรวะเนี่ย
หนูจะเอาอะไรพี่
สามสามแปดสี่ไอ้สามแปดหนึ่ง
สามแปดสี่
อะไรเหรอคะ
เอาสามแปดสี่ นี่ค่ะ ส้มตำไม่ผิด
แต่พี่กินเม็ดอะ
สามแปดสี่สามแปดสี่สามแปดสี่นะ
หาขึ้น
เอาโอนแบบ
หนึ่งดอนเนี่ยนะ หรอ
นี่คืนเงินให้ฮะ
ค่าอะไรอ่ะ
ค่ารถไง
ค่ารักเองหรือเปล่า
คิดดอกเบี้ย ห้าหมื่น
อะไรอ่ะอู้เกินไปหรือเปล่าพี่ไม่ได้ทำข้อตกลงไว้ตั้งแต่แรกเลย
อ้าวเบี้ยวเหรอ
พี่ไม่ได้ทำข้อตกลงว่าจะ
ทำข้อตกลงไว้
ทำตอนไหน
ดูใต้พวงมาลัยดึงพวงมาลัยออกมาเห็นเลย
รถคันไหนอ่ะ
แตงกวาเราอ่ะ
เดี๋ยวต่างจะไปดู
ไม่เดี๋ยวอ่ะ สองหมื่น
ไม่เชื่อไม่ ต่างไม่มีให้พี่หรอกนะคิดเกินไปหรือเปล่าหน้าเป็นสีแดงแล้วขึ้นเลือดแล้วน่ะ
อีกสองหมื่น
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่ให้หรอก
ทำไมถึงไม่ให้
ไม่ให้หรอกเพราะว่ามันสูงเกินไปอ่ะ
หรอ
คุณเอาเงินนี้ไปทำอะไร คุณจะ
มาเดี๋ยวนี้เลย
ดึงมือฉัน คุณจะ
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> ดูพี่ไว้น้องดูพี่ไว้
ทีมตบจูบงี้เหรอ
ไม่ผมดูไอ้โยโย่พี่อยู่เนี่ย
เอาละไอ้เหี้ย
ยังหาไม่เจอเนี่ย
ดูว่าย
อ๋อจุ๊บกันแล้วเหรอพี่เมื่อกี้จุ๊บกันแล้วเหรอ จุ๊บเหรอเมื่อกี้จุ๊บเหรอ
อืมดอกเบี้ยไงดอกเบี้ย
ทำมั่งพี่ ถ้าไม่งอนนะ
ต่อยใหญ่เลยแค่ข้างข้างไปแล้วข้างไปแล้ว ข้างใหญ่เมาคอลีนเยดโด เมาคอลีนเรียบร้อยเยดโดข้างแล้วเยอะข้างแล้วตายตาย ไปไหนฮะ
ขึ้นมาเฉยๆฮะ นี่เดี๋ยวเราเรารวมเสร็จปุ๊บเราไปเคลียร์หัวกันมุ้ย เคลียร์หัวเสร็จปุ๊บพี่ทำอะไรอ่ะ
มา
ไม่เอานะ
อุ้ย
ไอ้ลำ
ครับพี่
ดูด้วยนะประมาณชั่วโมงโทรเรียกกูด้วยเดี๋ยวกูออกจากบ้าน
เดี๋ยว พี่ตาช่วยด้วยพี่ตาช่วยจังด้วย อยู่บางนาพี่เนี่ยหืน
พี่เนี่ยหืน
คืออะไรวะพี่เนี่ย
พี่ทำยังไงเวลาพี่เขาหืนจังต้องทำยังไงอ่ะ
วางโทรศัพท์ลง วางลง
พี่พี่เขาจะไปโรงพยาบาลยังไงพี่เขากำลังจะพาจ่างไปเข้าห้องแล้วอ่ะ พี่ตา พี่ทำยังไงได้จ้าจ้า พี่เดีย ปล่อย
พี่จะถามเราก่อน
ว่า
จะเข้าห้องกับพี่ไหม
ไม่
โอเค
ถ้าจ่างตอบว่าไปล่ะ
ไปก็เข้าห้องอ่ะพี่จะไม่ขัดขืนพี่จะไม่ขืนพี่จะไม่บังคับเรา
อ่าฮะไม่ไปตอนนี้หรอก
โอเคนำไปเลย
ไม่ไป ไหนพี่บอกว่าจะไม่ขัดขืน
ก็ไม่ได้ขัดขืนไงเมื่อกี้บอกเราไม่ไปตอนนี้ก็แสดงว่างั้นทิ้งไว้แป๊บนึงหน่วงไว้สัก
ไม่
สักสองนาทีแล้วก็ชวนใหม่แล้วก็ไปใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไปเออเดี๋ยวเราต้องไปฉี่เหล็กกันอีกตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวก็เหนื่อยมันก็ต้องมาพักแล้วก็ต้อง
เหนื่อยอะไรพี่พี่ไม่เหนื่อย เอาไงอ่ะ
ไม่ ไม่ไป
อ้าว ผ่าขึ้นมันใกล้ถึง
นี่เป็นไรดิมัน
มันใกล้ๆมัน
มันผื่นหรือยังไงอะ
มันใกล้ถึงฤดูแล้ว
พี่ใกล้ถึงแล้วเหรอ
ใช่ มันจะถึงฤดูแล้ว แล้วถ้าเกิดมันกลายเป็นมันเดือนสิบสองวันที่สิบสองแล้วมันจะยิ่งเข้าไปใหญ่นะรู้ป่ะโอเคงั้นปล่อยก็ได้ ปล่อยแล้วนะ
อืมหมวกซื้อใหม่เหรอคะเนี่ย
รู้ตั้งนานแล้ว มาแล้วพี่กูมาพี่กูมา
มาแล้ว พี่ตาช่วยด้วย
ตา พี่ตา
เจ๊เข้าห้องเหรอ
ใช่ดิพี่
เดี๋ยวเลือกให้เดี๋ยวช่วยเลือกห้องไหน
โอเค
พี่ตา
เอาที่มันมีเปิดไฟกับปิดไฟ
พี่ตา
โอเคโอเค
เดี๋ยวจอดรถก่อน
โอเค
แบงค์
ฉันเคยบังคับคู่แข่งพวกเราค่ะ คนถึงทำกับฉันแบบนี้อะค่ะ
สรุปเอาไงพี่ตาไปพี่ห้องไหนพี่
ไหนเล็งห้องไหนไว้อะ
พี่ตา
ตึกไหนอะ
เนาะ
นี่ไง
จริงๆเอานี่ดีกว่าริมทะเลดีกว่า
ทำไม ไม่ช่วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็มันมันมันไม่เอามันเดี๋ยวผื่นขึ้น
ฝั่งนู้น
ตรงนี้ดีกว่าในห้องนั่นแหละ
ไม่ มันเหนียวเหรอริมทะเล
เดี๋ยวนะพี่ตา
ไม่หมายถึงว่าห้องริมทะเลฝั่งนู้นไง
อืมพี่ตาต้องช่วยบาหรือเปล่า
ไม่มันก็เป็นความสุขเนี่ยเราก็แค่พักผ่อนในห้องไม่ได้อะไรซะหน่อย
อ๋อแค่ไปนั่งเฉยๆแหละขึ้นไม่ได้นะ
ไม่
แต่ว่ามันจะยังไง
พี่ตาต้องขึ้นลิฟต์ข้างล่างอันอ๋อผมรู้แล้วมันมืดซะด้วยตรงเนี้ย
ใช่อ๋อในลิฟต์เลยเหรอ
ใช่ว่า
ในลิฟต์เหรอ
ไอ้มอง
โอเค
มันมืดอะพี่ตา
เอ๊ะใน
โอเคนะ
ตึ๊บ
ไม่มืด
เออโอเคพี่เช็คแล้วไม่มีใครอยู่
พี่เดี๋ยวเดียว
นานไหมเนี่ย
ไม่นานไม่นานชั่วโมง
พี่ตา
เอาละ
พี่เฝ้าอยู่ตรงนี้
ถึงละวันนี้แหละอาจจะยัดเยียดให้กับเอง
พี่ตา
เองจะต้องเป็นของข้าเอาละมาจ้าง ไงล่ะ
ถ้าพี่ทำอะไรแล้วก็จ๋าจะกรีดทั่วบางนาเลยคอยดู
เอาชอบด้วยชอบเสียงดังวะเอาพี่ตั๊ด
พี่เช็คแล้วเดี๋ยวพี่เช็คอีกทีก่อน
จ๋าจะกรีดดีๆแล้วนะ
มีใครไหมฮะ
ถ้าพี่ไม่ปล่อย
ยาก
จ๋าจะ
ลงนะ
ยากดูเหมือนกันกี้จะแค่ไหนเอาเอาเอา
โอเค
โอเคทางสะดวกโอเคทางสะดวกนะพี่ตั๊ด
ไปเอาเลย
เอาแล้วนะ
อืม
ช่วยด้วย
จ้าง
มอง
ไป
ไม่เป็นไรปิดตา
โทษนะครับโทษนะครับพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับตอนนี้โทษนะครับโทษนะครับเข้าไม่ได้นะฮะพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ดาพี่ดา
เราจะเรียบร้อยแล้ว
ไอพี่นุ่นเนี่ยโอ้ย
เอาละ
พี่เดีย
วะ
มันไม่ได้ไม่ได้
ทำไม่ได้อะไรไม่ได้ทำอะไรก็พามายืนเฉยๆเนี่ยเอ้ายังไม่ทันทำอะไรเลยเอ้าจ้าง
อะไรกันเนี่ย
จ้างจ๋า
พี่พี่
จ๋า
กูชอบพี่ตั๊ดไหม
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนโรคจิต
อืม อยู่นิ่งๆสิ ว่า
จักรจี
อืม
ปล่อยบ้างพี่นะ
เอ้า อะไรของเราวะ
จ้าจีอะไร
จับเธอไว้แล้วปล่อย
อืม หาขึ้น แล้วก็คบกันมานานแล้วนะ เอาไงเนี่ย
มันก็คบกันนานแล้วแต่ว่า
แล้วพี่จะเสกโนเนียน้อยเนี่ย
ไม่
เซลจากเซลจากทางไหนอะ
พี่ปีเตอร์ช่วยสั่งด้วย
เขาไม่ได้ยินหรอกห้องเก็บเสียงแหกปากไปเลยเอาเลยเอาไปเลย
มีใครได้ยินไหมข้างนอกมีใครได้ยินหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
จากจะฟ้องฟ้าจากจะฟ้องฟ้าตั้งแต่ที่ประเทศนู้นนู่นแล้วก็ประเทศนั้นประเทศนี้เราบอกว่าพี่เป็นคนแบบไหน
พี่เป็นคนแบบไหนอะ
พี่เป็นคนแบบนี้
แบบนี้คือ
ขืน ขืนใจ
ทำพี่ไปทำละ ไปพี่ทัศน์ไปพี่
โอเคเอานี่กำลังจะหยิบกล้อง
ไม่
ไม่
ทำไมทำเป็นงอน
ผมเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจเหรอ
พี่ทำเป็นงอนงอน
ตอบตอบคำถามพี่มาคำถามหนึ่งก่อนทั้งคู่เลย
กลับเหรอ
ครับว่า
เมื่อกี้เห็นพูดกันว่าคบกันมานานแล้ว สรุปคือคบกันแล้วเหรอ
ก็ตั้งแต่เด็กนะ หลังวันเกิด
บ้านไหน
วันเกิดใคร
อ๋อนี่ไม่ได้เปิดเผยเหรอ
ตอนนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ละ เขามองผมเป็นคนยังไงไปละพี่ตั๊ดปะ
แจ็ค
แย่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 กงยูกงยูแย่กงยูกงยูอะไรเงี้ย
เขาไม่อยากโดนงอนกลับ
เขาบ้านใจกล้าตัวจริง
แย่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 
เมื่อกี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้แล้วผม
อะไรนะพี่
โดนแล้วผม
ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ผมแค่จับมือแล้วก็หอมแก้มเขาแค่นั้นเอง
โอ้
อืม
อะไรเนี่ย สอยให้เลยคันฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เดี๋ยวเราไปเคลียร์หัวกันก่อนค่ะ
ใครเนี่ยชายหาดเหรอไม่ใช่สิงโตโถเอ้ยพวกใคร
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คาใจ คาใจสไตล์
พี่คาใจ
ไหมคะห้าทุ่ม
คาใจ
สวัสดีค่ะ
ได้ห้าทุ่มได้มองพอดี
นะพี่
ที่ที่เราไปประชุมเมื่อวานนี้ที่ทะเลอะ
หยอกเล่นนะทุกคนมันเป็นการเล่น story นะครับเป็นการเล่น story นะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมอยากให้ทุกคนหัวเราะ นะฮะ สนุกสนานนะครับทุกคนเพลินๆนะ
เอ้ยยังไงเนี่ย
อะไรครับพี่
บะเขาบอกว่าเราไปจีบไปทั่วเลยเหรอ ก็บอกวันนั้นที่คุยว่าก็ชอบแต่ไม่ได้ขอเป็นแฟนแต่ว่าก็ไปอีกคนวันก็โสดแล้วก็ไปจีบไปเรื่อยอ่ะ เขาบอกว่าไม่รู้ไปใส่นัวเนียน้อยกับใครไว้บ้าง เขาบอกอย่างเงี้ย
ไอ้อะไปเรียกดิคนไหน
มะไงฮะเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ไอ้นัวเนียน้อยเนี่ยมีกี่คนบ้างก็ไม่รู้วันนั้นเนี่ย บอกว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าโสดแล้วก็จีบไปเรื่อยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเขาบอกไม่เข้าใจแล้ววันนั้นก็บอกว่าชอบบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างก็บอกว่าชอบ
จีบอะไร
เหมือนเลยนะ
ฮะ
เออเออเนี่ย
จีบอะไร
ที่วันนั้นอ่ะ
จีบอะไรจีบไปเรื่อยคืออะไรอะ
จีบไปเรื่อยวันนั้นที่บอกว่าโสดอ่ะ
จริงพี่ไม่พูดดีกว่า
ค่ะไก่ขอเบอร์หน่อยดีไม่มีเบอร์เลยอ่ะ
เราต้องไปจีเหล็กกันแล้ว
เรียบร้อย
ไม่คุยคุยกันให้รู้เรื่อง
เมื่อกี้อะไร
เมื่อกี้คุยอะไร บอกพี่ไป
เขาอ่ะ
ปล่อยดูเนียน้อยคืออะไรอ่ะ
เออโนเนียน้อยกี่คนก็ไม่รู้
เราไม่เลยแค่
ทำไมน้ำเสียงเปลี่ยนด้วยเนี่ยฮะเดี๋ยวนะ ขอ step เดิม speed เดิม
ไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจอะไรอ่ะเห็นพี่ทำอย่างนี้กับใครไหมล่ะ
ก็รู้ว่ามีความหมาย
ไม่รู้ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่กับพี่เลยอ่ะเห็นพี่ไปกับสาวอ่ะ
แล้วเราไปไหนอ่ะเราอยู่ไหมอ่ะ
อยู่ฮะ
ไหนอ่ะ
พี่ไงอยู่นี่ไงป้าจ๋าไม่รู้นะว่าจ๋าเป็นคนที่พี่ชอบคนที่เท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไงอ่ะ
เออ
เพราะว่าวันหนึ่งพี่ก็งอนจ๋าวันหนึ่งพี่ก็บอกส่วนวันหนึ่งพี่ก็จีบผู้หญิงอีกวันหนึ่งพี่ก็มาหาป้าจ๋า
หยุดไม่ต้องพูด
มันอยู่ที่ว่าพี่จะมาหาป้าจ๋าเมื่อไหร่
แล้วก็ไม่ต้องพูด ฟังไว้
ไม่ปากไป
เราอ่ะคือคนที่พี่ชอบปัจจุบัน
คนที่เท่าไหร่คะ
แล้วก็อนาคต
ปัจจุบันปัจจุบันและอนาคต
คนที่เท่าไหร่คะ
คนที่ไหนคนที่เท่าไหร่ไม่สำคัญหรอกนะ
สำคัญสำหรับว่า
เดี๋ยวนะ
แล้วคือนับอดงอดีตด้วยเหรอหรือไง
ไม่นับอดีตประจักษ์นับ
เฉพาะตอนนี้ตอนนี้ but now
ตอนนี้แค่หนู
only one only one fan
ตอนนี้แค่หนูแล้วพรุ่งนี้ล่ะคะ
พรุ่งนี้ก็แค่หนู
เป็นแมวอะไรเต็มไปหมดพรุ่งนี้ก็แค่หนู
แล้วเวลาแล้วเวลาถ้าบอกว่าพี่น้องกันแล้วมีจุ๊บด้วยมีกอดด้วยอย่างเงี้ยมาจากสามารถทำกับคนอื่นได้ไหมถ้าเป็นพี่น้อง
ยังกูไม่อยาก
ได้
แล้วแม่งใกล้ตัวสัตว์
ได้โอเคอย่างนั้นเราตกลงจิ้มนิ้วกันก่อน
มีภาพนิมิตในหัวแล้วพี่
ว่าถ้าเราเจอแบบนี้พี่จะกอดใครจะอะไรแล้วพี่บอกพี่น้องก็คือพี่น้องแล้วมาจากถ้าทำแบบพี่หรืออะไรก็ตามเราจะไม่งอนกัน
อืม
โอเคไหม
โอเค
โอเค
อืม
เชื่อหล่อจังวะ
เหมือนนั่งฟังเรื่องตัวเองอยู่
มันหล่ออ่ะมันหล่อมันตอบหล่ออ่ะ
มาไอดอลมาไอดอล
ขอถ่ายถ่ายลงทวิตว่าเป็นแฟนกันได้ไหม
แล้วสรุปเรา
ได้ไหม
เป็นแฟนกันแล้วเหรอ
แฟนกันยัง
อย่า
มา
อย่าทำแบบ
มานี่มานี่
โอ้โหยาวยาวยาวเขาก่อนนะครับทุกคนยาวยาวยาว
เรียบร้อย
ยาว
อยากมีกี่บ้างอ่ะ
คุณดึงมือฉันไปอีกแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
แฟนครับเย้ด้า
ฮะทำไมอ่ะดึงไม่ได้เหรอ
เออ นัวเนียเขาถามว่ามึงเป็นแฟนกับเขาหรือเปล่ามึงตอบก่อนไม่ใช่มึงจูบอย่างเดียว
เออมึงตอบคน
เอาอีก
แค่นี้มันยังไม่พอ
ตบจูบ
เอ้ย
เอาดิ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 
ตบทำไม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  ตบเหรอ ตบเหรอ
เหี้ยโคตรของ
ไอ้ยี่ต่อยกูทำไมต่อยต่อยกูทำไม ต่อยกูทำไมเฮ้ยมึงต่อยกูทำไม
มันค้าง อ๋อมันค้างโทษโทษโทษมันค้างครับมันค้างมันค้างโทษครับโทษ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 ครับโทษโทษ มันค้างมันค้าง
ไปค่ะ
เชี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
อย่าทำแบบนี้อีก
ทำไมหืม หืมมันยังไม่พอใช่ไหมหืม
สิผม
ติดใจ
เหมือนเขาชอบนะจริง
ฉันเกลียดคุณ
เกลียดผมทำไม
สมฤดี
เฮ้ยกูดูละคร
ผมชื่อนูเนีย สมฤดี นี่ไงล่ะเรียกชื่อผิดแค่ตามนั้น
ยี่โคตรโหดเลยว่ะยี่น้องกูเป็นโคตรเอาเลยว่ะ
ฉันจะจำไว้กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้
โอเคโอเคโอเค
ผมต้องจำแน่นอน กูจะต้องจำ
งั้นถ้าอย่างนั้นก็
จำ
ใช่ไหมห้องลิฟต์ปะ อุ้ย
ฉันจะไม่ทนต้องไปละ
ชอบความหายใจไม่ทันอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยใครใครว่างบ้างวะแถวเนี้ยไหนขอลองหน่อยดิมันเป็นไงวะ ใครว่างบ้างวะ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่มองมองมึงไม่ต้อง ลงไปเลย มองลงไปเลย มองลุกมาเลยนะ
พี่ตลกก็ดีนะพี่ตลกก็ดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็น ทดสอบทดสอบ โอ้ อันนี้ใครเดี๋ยวก่อนอันนี้เนี่ยใครเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ
เมียวอ่ะ
กูมาไม่ได้
ไม่
เออทำไมไม่เอง
เมื่อกี้โดนพวก
สิบสิบพี่สิบน้องมาแล้ว
ไม่ชวนแฟนเรา
ไม่เราจะไปจีเหล็กไม่ใช่หรอเราไปทุกคนดิ
ไหนไหนแฟนเรา
สวัสดีทุกท่านนะพี่ค่ะสวัสดีทุกท่านเลย
อย่างพี่พี่อย่าบอกเขานะ
ไม่เอง
มาจากอยากให้เขามาขอเป็นแฟนอย่างทางการมากๆเลยแต่เขาไม่รู้ตัว
ไม่แค่นี้มันก็รู้แล้วแหมเพื่อนอะไรเพื่อนอะไรจูบกัน
ไม่เป็นคนจะแบบขอทางการอ่ะแบบโรแมนติกโรแมนติกอะไรแบบนี้พี่ไปบอกเขาได้ไหมอ่ะ
เออเอาไหมหาที่สวยๆหน่อยไหมมาไหมเราไปเราไปทั้งทั้งแก๊งไหม
สักทีไว้สักทีไว้สักทีไว้
เออสักทีดีกว่า
ได้ยินยันนี่เลยอ่ะ
ไม่อันนี้หมายถึงเรื่อง
ได้ยินยันที่อยู่ลม
อะไรนะไม่ไม่เอาแบบที่ไหนดีวะ
พี่บอยจะตุยขอซื้อข้าวหน่อยค่ะขอซื้อข้าวหน่อย
ขออะไร
แย่เต้ดูแลแล้วนี่
เอาจ่างให้พี่เนี่ย
จ่างในคุกดิโรแมนติก
สี่สี่เจ็ดค่ะ
จ่ายให้พี่ไป
ขอบคุณ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา นัวเนียมึงหนีความจริงไม่ได้หรอกมึงชอบกูก็บอกชอบกูแค่นั้นแหละ
บัดซบที่สุด บัดซบที่สุด
สู้เขาเด็ดพี่
แกไม่มีสิทธิ์
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา